ที่บ้านนะคะมีปลวกขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยมันก็มาตรงวงกบประตูก่อน ทีเนี้ยมันก็ลุกลามมาตรงบันได ค่อยๆลามมากินมาเรื่อยๆ พอดีว่าปุ๋ยมีลูกเล็กใช่ไหมคะ ปุ๋ยก็แบบกังวลในเรื่องของสารเคมีในเรื่องของการกำจัดปลวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยแบบไม่กล้าที่จะใช้บริการตรงนี้ ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็มีลูกเล็กเหมือนกันเนี่ยค่ะ ซึ่งเขาใช้บริการตรงนี้อยู่ของบริษัท Home Chemical อะค่ะ ให้บริการในเรื่องของการกำจัดปลวก เพื่อนแนะนำบอกว่าของเขาเนี่ยไม่มีน้ำยาสารเคมีเลย เขาจะใช้ระบบการใช้เหยื่อกำจัดปลวก ซึ่งตรงนี้เขาจะไม่มีสารเคมีเลย มันดีมากๆเลยค่ะ แล้วเวลาที่มาทำที่บ้านเนี่ยก็ไม่ฟุ้งกระจายเลย ซึ่งมันดีมากๆกับเรา เพราะว่าเรามีเด็กๆที่บ้าน ก็เลยสนใจก็เลยโทรไปสอบถามที่ Home Chemical พนักงานที่มาให้บริการที่บ้านนะคะ ก็ดูเป็นมืออาชีพ เพราะว่าเขาจะมาตรวจสอบที่บ้านให้ว่าปลวกชนิดนี้เนี่ยควรที่จะกำจัดแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพนักงานของเขาเนี่ยให้ความเป็นมืออาชีพแล้วก็ให้บริการได้แบบสุภาพมากๆค่ะ